สวัสดีสวัสดีครับ T Y T Family เจอกันอีกแล้วครับวันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ยังอยู่ในกาญจนบุรีนะครับผม นี่จะพาไปดูจุดที่เป็นจุดเรียกว่าจุดเช็คอินของเมืองกาญเลยนะครับ จุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะที่เราจะพาไปเช็คอินครับนะครับ ก่อนที่จะไปสังขบุรีนะจะเห็นจุดจุดนี้นะครับ ผมก็คืออยู่ในอำเภอไทรโยคนะครับเขาเรียกว่า น้ำพุร้อนหินดาดนะพวกลูกพ่อพูดถูกมันเดี๋ยวเราตามไปดูด้วยว่าน้ำพุร้อนหินดาดมันร้อนจริงหรือเปล่าแล้วมันจะเป็นยังไงเหมือนที่เราเคยไปที่เห็นทางแถวแถวเหนือหรือเปล่านะครับผมตามไปดูกับบ่อน้ำพุร้อนหินดาดดีกว่านะครับผมไปกับอำเภอไทรโยคครับที่กาญจนบุรีครับผมไปตามไปดูครับไป ก็นะครับก็ทางเข้านะก็จะมาทางนี้ก็คือเข้ามาจะมีป้ายบอกจับ จี พี เอส มาเลยนะเข้ามาเขาจะมีลานจอดอยู่บริเวณนี้นะครับนี่คือลานจอดนะแต่มีห้องนอนห้องน้ำมีลานจอดให้หมดเลยครับเป็น องค์การบริหารส่วนส่วนจังหวัดของกาญจนบุรีคนดูแลอยู่เนาะแล้วก็นะครับสำหรับทางเข้านี่เป็นอย่างนี้นะ ทางเข้าก็จะมีอัตราค่าบริการบ้างนะ เราดูอัตราค่าบริการของทางนี้ดีกว่าว่าจะเสียเท่าไหร่นี่คือบรรยากาศค่อนข้างเป็นป่าเลยล่ะ นะครับผมนะที่จอดมาก็เข้ามานะเบียดกันจอดหน่อยนะครับอาจจะไม่กว้างมากนะครับ นะครับมาโอ้โหบรรยากาศดีอ่ะ ครับมีเขาว่ามีน้ำแร่ ก็มีการตรวจเช็คเนาะก็นะมีการตรวจเราก็มาทำการตรวจนะครับตรวจเช็คนิดนึงครับตามนะครับช่วยกันปกหยุดเชื้อเพื่อชาติเลยนะครับ ขอบคุณครับ โอเคก็มีอัตราค่าบริการเนาะสำหรับชาวไทยนะเด็กนะผู้เด็กสิบบาทผู้ใหญ่ยี่สิบนะครับเวลาเปิดประมาณหกโมงถึงสี่ทุ่มเลยนะครับผมของทุกวันนะครับนี่เราเดินเข้าไปนะครับผม
ไม่มีนะครับเท่ากับว่าเป็นผู้ใหญ่สอง
นี่ครับเรามาเสียค่าบริการนิดนึงนะครับนี่ครับนี่ทางนี้ครับแล้วก็ลงชื่อ เขาบอกว่าข้างล่างก็คือที่จอดรถจะน้อยหน่อยมาจอดตรงเมื่อกี้เราจะสะดวกกว่าเนาะเราลงชื่อครับแล้วก็นะครับรับตั๋วเรียบเสียค่าบริการแล้วเราก็เดี๋ยวเดินเข้าไปดูข้างในกัน ปกติคนเยอะไหมครับพี่ นี่เป็นวันหยุดเนาะก็
ใช่วันหยุดยาวสี่วันก็จะทั้งวันนะคะ
เจอทำอยู่ โอเคครับผม
เปิดหกโมงเช้าปิดสี่ทุ่มค่ะ
ครับผม
ตั๋วหนึ่งใบอยู่ได้หนึ่งวันนะคะเข้าออกกี่รอบก็ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ ครับผม แล้วก็มีหลายทางนะตอนนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะไปทางนี้ก็ได้แล้วแต่เราเลยนะด้านล่างก็มีที่จอดรถแต่ว่าเขาบอกพี่บอกว่ามันน้อยมาจอดข้างบนง่ายกว่าสะดวกกว่านะเดินลงไปข้างล่างครับได้ยินเสียงน้ำแล้วล่ะตอนนี้ได้ยินเสียงน้ำมากเลย ได้ยินเสียงน้ำแล้วด้านด้านล่างก็จะมีพื้นที่โอ้สวยอ่ะ ใช่ไหมคะ สวยมาก เราเดี๋ยวเราไปดูกันครับก็มีสะพานไม้ด้วยแต่เขาว่าไม่ให้เดินข้ามอ่ะ มีลำธารอ่ะตอนนี้คือลำธารอ่ะแล้วก็ ด้านข้างก็จะมีของขายเนาะ เนี่ยครับก็จะมีของขายด้วย เห็นไหมฮะ มีของขายสองข้างทางเลยนะฮะระหว่างทางไปน้ำพุเนาะ ก็นะครับ เดินครับมีของกินเยอะแยะเลยครับนี่หนุ่มน้อยนะฮะ หนุ่มน้อยขายหมู
ไม่ร้านค้า
ก็มีร้านค้าอยู่นะให้เราก็ถือว่าไม่อดแล้วก็มีของนะพวกของฝากพวกนี้นะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมให้ดูของก็มีผลไม้เยอะมาก นะครับ นี่ครับขนมขนมผลไม้เยอะจริง
ทำไมถึงเป็นสีแดง
แล้วโอ้โหนี่เขาปลูกขโมงขมิ้นเห็นไหมฮะ เห็นไหมเผือกเผือกก็คือโอ้โหต้นไม้อ่ะ <laughs> นะครับนี่ครับก็บรรยากาศดีนะคือเข้ามาในร่มเลยล่ะบนร่มรื่นมากเลยบรรยากาศค่อนข้างเย็นสบายมากเลย เดินไปดูสถานที่กันก่อนว่าตรงไหนมีให้เราได้นั่งพักผ่อนกันบ้างคือตอนนี้เป็นเวลาประมาณเก้าโมงเช้าแหละนะครับพอเก้าโมงเช้าเนี่ยเราก็ อาจจะต้องหาอะไรรับประทานกันก่อนนะครับ ไปครับเดินตามไปครับเดินตามไป
ไปทำกันไหม
ที่นี่เขานิยมไอติมถังเหรอ
โอเค
เห็นเยอะมากเลย
จะเดินดูครับ
พ่อไก่พ่อไก่ที่นี่เขานิยมไอติมถังกันเหรอ
ใส่ใส่กระเป๋าไม่ได้ต้องต้องใส่ถังเลยครับเพราะใส่กระเป๋าไม่ได้
ที่มันแบบคนๆน่ะ ที่มันใส่ถังแล้วก็คนๆน่ะ
อ๋อ ตัวนี้แม่นะเห็นของกินแล้วนี่ครับ ขนมครกครับขนมครก ขนมครกเรียกขนมขนมถ้วยจะมาขนมครกได้ไงต้องใส่ถ้วย
นี่ไงเขาทำ
ดูคุณป้าเขาแคะไหมครับนี่ครับมาที่ได้ที่น้ำตกหินดาดนะครับหินดาดเนาะน้ำตกหินดาด
อ้อมั่ว ภาษาไทยไม่แข็งแรง ภาษาคนก็ไม่แข็งแรง
ยี่สิบบาทได้เยอะเท่านะ สิบบาทได้เยอะด้วยนะคะ
หิวแล้ว
ไม่กินเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวร้อนร้อน
แม่สิค่ะ
ร้อน ร้อน ฮ่าฮ่า
ก่อนนะครับมาถึงแล้วนะครับน้ำพุร้อนหินดาดเนี่ยครับผมนะครับเดี๋ยวเรามาดูนี่ครับนี่น้ำพุร้อนหินดาดครับ
ถ้าหนูลืมแมส
นี่ครับนี่น้ำพุร้อนหินดาดนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าน้ำพุร้อนร้อนจริงไหมโอเคไหม
ร้อนจริง
ร้อนร้อนจริงไหมคะร้อนจริงไหมคะร้อนจริงนะฮะ นี่ครับมาครับเดี๋ยวเราเก็บภาพสวยๆกันสำหรับน้ำพุร้อนหินดาดนี้นะครับ ก่อนระหว่างทางเข้าไปก็มีห้ามนำอาหารเข้าไปแล้วก็จะมีจุดตรวจค้นของพี่เขาเนาะอาหารก็ฝากไว้นี่ก่อนนะครับห้ามนำเข้าไปแล้วรักษาความสะอาดด้วยนะครับเวลาเรามาเที่ยวกันเนาะ ก็ดูแลระวังนะครับเรื่องของระยะห่างให้ดีนะครับ นี่ครับสถานที่เป็นอย่างนี้นี่ดูนะครับนี่นี่นี่ด้านล่างคนเต็มเลยใช่ไหม เนี่ยก็เป็นลำธารผ่านแล้วก็เรามาดูว่าน้ำร้อนตรงไหนมันยังไงมันถึงร้อนมันมันร้อนยังไงอะไรตรงไหนเราไปดูกันครับ นี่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 มีน้ำพุเอ้ยมีลำธารเล่นด้วยสวย ดูดิแล้วเสียงมันน่าเล่นมากเลยอ่ะ เห็นไหม ว้า โอ้โหนี่ครับ ครับเป็นลำธารด้วยอ่ะ เราลงมาดูข้างล่างกันดีกว่าเป็นยังไงบ้างนะ น้ำพุร้อนจะร้อนจริงไหมเราไปพิสูจน์กันนะครับ ตอนนี้มีทางสำหรับคนพิการผู้พิการด้วยเนาะเห็นไหมก็โอเคดีนะนี่เห็นไหมคันนี้ลงไปนะสำหรับคนผู้พิการนะ ก็ไหว้พระกันก่อนนะครับขอขอพรให้ปลอดภัยเล่นอย่างปลอดภัยนะครับ ด้านบนก็จะเป็นศาล ด้านบนด้านด้านบนนะฮะ เราเดินลงไปข้างล่างกัน นะครับเป็นบ่อสาธารณะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูว่าร้อนจริงไหมเราไปพิสูจน์กันครับ ไปครับไป ก็นะครับก็เจ้าหน้าที่ที่นี่เขาก็จัดที่ไว้ให้เรานั่งเนาะก็จะมีระหว่างลำธารนะธรรมชาติกับ น้ำพุร้อนนี่เดี๋ยวพ่อไปสัมผัสก่อนนะว่ามันร้อนจริงปะ เรามาสัมผัสดูนะครับนี่เราเดินผ่านเนาะ เฮ้ยน้ำมันอุ่นอ่ะ นี่ครับมาแล้ว
นี่ตรงนี้ลงแล้วเนี่ยตรงนี้อุ่น
แล้วหนูจะลงร้อนหรือจะลงเย็นน่ะเราลองมาพิสูจน์ครับก็คือน้ำมันร้อนจริงเปล่าก็อุ่นๆเนาะตอนนี้เท้าแปะโอ้ยอุ่นอ่ะอุ่นอุ่นน้ำอุ่นนะ เป็นบ่อแบบน่าจะเป็นธรรมชาติ บ่อธรรมชาตินะครับ โอเคเลยครับน้ำอุ่นดีให้มันน่าแช่ดีเนาะอากาศหนาวๆเนี่ยคงจะดีนะครับก็นะครับเดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆเดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศรอบๆให้ดูดีกว่าคือโดยธรรมชาตินะโอ้สวยมากอ่ะคือโอเคมันสวยอ่ะพื้นที่มันสวยดีอ่ะ ตรงนี้มันอุ่นนะเห็นไหมน้ำไหลน้ำอุ่นไหลมาเนี่ยเห็นไหมนี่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 พ่อเดินเห็นไหมนี่อุ่นเลยแต่คงไม่ได้แต่คงไม่ได้เราไม่ได้ลงนะคงไม่ได้ลงนะครับ
เย็นได้เปล่า เอาเปล่าเย็น เอาเปล่า ไปดิ
<laughs>
ลอง ไม่ได้นะไม่เอานะ ลองไหมล่ะ นี่เดี๋ยวให้ลอง ไม่เอาหรอกนี่พ่อมันร้อนจริง นี่นี่นี่
อืมอุ่นๆบางอุ่น
ใช่มันอุ่น เฮ้ยแต่ลงไปทั้งตัวก็ดีนะ แกล้งน้องทำไมไป
เป็นไงบ้างครับกับน้ำพุหินตาดนะครับผมที่อำเภอทองผาภูมิแห่งนี้นะครับผมอย่าลืมนะถ้าเกิดมากาญจนบุรีก็อย่าลืมเป็นจุดแวะจุดจุดจุดหนึ่งนะครับลองแวะกันมานะครับน้ำอุ่นดีนะน้ำบรรยากาศถ้ามันหนาวๆนะมันคงจะแบบฟินมากนะครับ แต่ว่าพ่อเขาไม่ลงอ่ะให้ลูกเล่นดีกว่าใครอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เดี๋ยวมีอะไรที่มันสนุกสนานกับกาญจนบุรีอีกเดี๋ยวเราตามไปดูกันอีกทีนะครับบ๊ายบายครับแล้วก็ไปเที่ยวกันนะครับอย่าลืมนะบ๊ายบาย
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะสำหรับ TAKEYOURTIMEfamily บ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งง่ายนะคะที่ใจให้กับเราลงคลิปใหม่ๆนะคะ